วันที่ 2 มีนาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันสนามช้างอารีนา ผู้แทนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้แทนบริษัทไทยลีก ผู้แทนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สโมสรฟุตบอลตราด FC คณะผู้บริหารและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมประชุมทบทวน ตรวจสอบมาตรฐานและเตรียมความพร้อมแข่งขันกีฬาฟุตบอลไทยลีกแบบเปิด โดยมีผู้เข้าชมการแข่งขันได้ไม่เกิน 25% ของความจุสนาม ทั้งนี้ไม่เกิน 4,000 คน ระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสโมสรตราด FC ก่อนการแข่งขันตามประกาศการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยบุคลากรและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 20 คน ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนที่เข้าร่วมชมการแข่งขัน ให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สแกนไทยชนะอย่างเคร่งครัดในทุกนัดที่มีการแข่งขัน เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดงานมหกรรมกัญชากัญชง 360 องศาเพื่อประชาชน โดยกระทรวงสาธารณสุข พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา องค์การเภสัชกรรม กรมการแพทย์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อยอดจากการจัดงานพันธุ์บุรีรัมย์ในครั้งแรก มาสู่มหกรรมกัญชากัญชงระดับประเทศ พร้อมยกบุรีรัมย์เป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนกัญชาทางการแพทย์ และส่งเสริมให้กัญชาและกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจ ภายหลังการพิจารณาปลดล็อกส่วนของพืชกัญชากัญชง ได้แก่ใบที่ไม่ติดกับช่อดอก กิ่ง ก้าน ลำต้น เปลือก ราก และเส้นใย สารสกัดที่มีสาร CBD เป็นส่วนประกอบ รวมถึงกากที่เหลือจากการสกัด ซึ่งจะต้องมีสาร THC ไม่เกินร้อยละ 0.2 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว จังหวัดบุรีรัมย์ ออกปฏิบัติงานให้บริการประชาชน ณ โรงเรียนบ้านกระสัง ตำบลกระสัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายทัชกร หัตถาธยกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในงาน และนายแพทย์วิทิต สิริดีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวรายงาน ซึ่งมีผู้มารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 93 คน บริการทันตกรรม 84 คน บริการแพทย์แผนไทย 23 คน บริการเวชกรรมฟื้นฟู 17 คน รวมทั้งสิ้น 217 คน และมีการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาต่อ 12 คน เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านไทย ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านไทยของประชาชนในรพ.สต.และในชุมชน ส่งเสริมการปลูกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยให้มีคุณภาพ เพื่อแก้ปัญหาน้ำมันกัญชาที่ผิดกฎหมายและไม่ปลอดภัย ตลอดจนเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ปลูก ผู้ผลิต และผู้ใช้กัญชาทางการแพทย์แผนไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อสม.และประชาชนในพื้นที่ร่วมงานกว่า 200 คน วันที่ 26 มีนาคม 2564 เวลา 9:05 น.ณ ห้องประชุมสิริเอี่ยมแสง ชั้น 4 โรงพยาบาลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนส์แก้วตาเทียมให้แก่ผู้ยากไร้ โดยความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลลำปลายมาศกับมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาประชาชน เพื่อให้ประชาชนที่มีฐานะยากจนและตาบอดจากต้อกระจก ได้รับการผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนส์แก้วตาเทียม โดยมีนายแพทย์บุญโหมแก้วชนะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปลายมาศเป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีผู้ป่วยต้อกระจกเข้ารับการรักษาจำนวน 173 คน 182 ดวงตา เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.ณ เรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ นางจารินี คูณทวีพันธ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการเอ็กซเรย์ทรวงอก คัดกรองวัณโรคสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่พระราชทาน ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โดยความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลบุรีรัมย์ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อให้ผู้ต้องขังแรกรับหรือรับใหม่ หรือรับย้ายในเรือนจำได้รับการคัดกรองด้วยวิธีเอ็กซเรย์ปอด โดยมีนางกนิกา ชัยอินทรวงศ์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีผู้ต้องขังได้รับการเอ็กซเรย์จำนวน 300 คน เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ณ สนามช้างอารีนา อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ร่วมปล่อยขบวนรถฉุกเฉินและหน่วยปฐมพยาบาลในงานบุรีรัมย์มาราธอนประจำปี 2564 เพื่อรองรับประชาชนนักท่องเที่ยว และผู้เข้าร่วมการแข่งขันมาราธอนให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากที่สุด เมื่อวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 นายอังกุล ศรีลาเทวกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมด้วยนางวิมลมาน ลีนไทยสงฆ์ ศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ นางลัดดา อุปสิน แรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ และนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เข้าร่วมประกวดการนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัด อำเภอ และชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2564 ณ โรงแรมพูลแมนราชาออคิด จังหวัดขอนแก่น โดยจังหวัดบุรีรัมย์ส่งตัวแทนชมรมเข้าร่วมประกวดจำนวน 17 ชมรม ผลการแข่งขันผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดระดับประเทศจำนวน 8 ชมรมได้แก่ กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ได้แก่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม บริษัทศูนย์กระจายสินค้า CPO บุรีรัมย์ กลุ่มดีเด่นได้แก่อำเภอห้วยราช มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และเรือนจำอำเภอ